ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาลง rank นะฮะเนื่องจากเข้ารี rank ภายในที่สุดแล้วนะครับ ผมก็เลยแอบเสียใจนิดนึงเพราะผมยังไม่ได้ขึ้น Grand เลยครับ ผมจะต้องขึ้น Grand ให้ได้ในซีซั่นนี้นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปเล่นกันเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน ใครไม่กดไลค์กดแชร์ขอให้ตายภายในปีใหม่นี้เถอะทุกคน เรามาเริ่มเกมกันเลยเลยกันเลยโอ้โหมันก็โอ้โหโทรศัพท์ได้แรงมากนะครับทุกคน จะเกิดจะไปไหวแล้วโทรศัพท์ผม สะพานก็บอในรูด อาวิก็บอได้เล่น ไม่ได้ยังอย่างเลย ก็เราก็จะไปเล่นแรงกันเลยนะฮะโรงเดียวด้วยนะทุกคน ไม่ต้องตกใจนะฮะ พอดีผมทำแบบนี้อยู่แล้วครับ เราก็จะไปเล่นแบบโหดๆกันเลย จะเริ่มเล่นกันเลย ก็กระโดดเป็นแรกจังหวะนี้เราก็จะไปลงที่อะไรเนี่ย พื้นที่สีฟ้าบริเวณที่มีของดีๆอยู่ เช่นหิมะตกเหรอ ไม่ต้องหนึ่งคนเหรอ ต้องเอาให้ได้เลยครับทุกคน เราต้องได้ให้ได้สักคิวหนึ่งนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ตัดแรกไปเร็วหนึ่งคน จิบจีบเบาๆ ไม่ต้องกลัวนะครับ ระดับพรมนี่มันโหดอยู่แล้ว ว่าแต่เขาขึ้นตั้งไหนกันเนี่ย ขึ้นตรงลงใน อีกคนหนึ่งไปไหน มีเยอะเหมือนกันนะนี่คน มันกำลังจะใส่ปุ่มปั๊มตุ้มตามกันอยู่นั่นน่ะ ตกใจมาก ไม่คิดว่าจะเจอกับประสบการณ์ตัวเอง อย่างน้อยก็ได้ไปแล้วสองคิวรัวๆไม่เป็นไรเอาไม่ได้ ไม่ต้องกลัว เราทำได้ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ เฮ้ย หมดความหวัง โอ้โห เราตั้งสิบซอง ทำท่าจะดีแต่เป็นแบบนี้ได้จังได้ ไม่เป็นไร เอาไม่ได้ทุกคน ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ตอนนี้ผู้ติดตามผมกำลังจะห้าสิบห้าสิบคนนะฮะทุกคน เราจะมาพูดแบบเอเลี่ยนหนึ่งวันนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะฮะ ผมไม่ใช่เอเลี่ยน ผมคือนัก เอ่อ ที่น่าไว้ใจได้นะฮะทุกคน ไม่ต้องกลัว ผมโหดมากเลยครับทุกคน ไม่เป็นไรครับทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ไว้ใจเชื่อมั่นผมได้เลยครับ ก็เล่นอีกเกมนึงไปเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่คิว แต่ดูต้นๆแล้วน่าจะได้ประมาณสองคิว เออไอ้ยี่
It was a nightmare to be stuck on the island.
อะไรนะ
But
ขึ้นเกียร์แล้วเหรอ
too, kinda. You know, with her.
เรามาดูเพื่อนกันเลยนะครับว่าเราจะเจอเพื่อนโหดหรือไม่ หรือว่าจะเจอเพื่อนไกล แล้วก็จะไปมุมมุมมุดท้ายท้องเพื่อน พอมุดไปข้างหน้า แล้วก็จะเจอคนที่ชื่อว่ามีป้ามาป้าแบบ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  ตอนนี้เพื่อนเราเป็นอัศวินรองเท้าแตะนะฮะ เอ่อ ใครที่ชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้ผมด้วยนะครับจะย้ำอยู่ตลอดนะฮะเมื่อไหร่ถึงหนึ่งพันซับนะครับ อันดับแรกนะครับผมเป็นรีเบอร์นะฮะผมก็จะพาเพื่อนเพื่อนทุกคนไปโรงโรงตีเอ้ยอะไรเนี่ยหอดูเดิมนะฮะ ไม่เป็นไรฝากกดไลค์เอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้เราเจอแล้วนะฮะหนึ่งตี้อยู่เคียงข้างข้างเรานะฮะไม่รู้ว่าเราจะตุยหรือไม่นะฮะ แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะไม่รอดนะฮะ ความชิบหายวายวอดมาเยือนนะฮะทุกคน คนมีเป็นยี่สิบคน โอ้ my god อะไรเนี่ย ยังไม่ได้สักกระปือเลย เราตั้งใจเรียนมากเลยครับทุกคน
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
ไปเร็วนะฮะทุกคนไปคิวเรกระเชงไปเลยนะฮะ เราไม่ต้องกลัวนะฮะทุกคน เรายังมีเพื่อนคอยปลอบใจนะฮะ ตอนนี้เรือผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วนะฮะ ทำยังไงดีครับทุกคน ไม่รู้จะทำยังไงก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ ใครที่ไม่กดขอให้พ่อมันตาย เฮ้ยหยอกเล่น เฮ้ย อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าชะชะ เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อไป เดินไปเดินมาหาเจอคนก็ไม่รู้จะทำยังไง ไม่มีของดีอะไรสักอย่างเลย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็เจอคนที่กำลังจะเกิดมา แล้วนะฮะทุกคน ความบังเอิญบังเกิดก็เกิดขึ้นแล้วนะฮะ เราต้องตายอีกแน่ๆเลย หาตายแล้วแล้วก็ต้องตกแน่นอนวันระเบิด My God แรงมาก เอ้า เฮ้ยมันเป็นที่โทรศัพท์อ่ะ โทรศัพท์อ่ะโทรศัพท์อ่ะ โทรศัพท์อ่ะ โทรศัพท์คือแบบเร็วมาก อยากได้โทรศัพท์ใหม่จัง
It was a nightmare to be stuck on the island. But all victories too, kinda.
วะ
You know, with her.
แรงตกกี่รอบแล้วเนี่ยสองรอบ ประมาณยี่สิบตัวแล้วเนี่ย ถ้ารอบนี้ตกก็ไม่เล่นเลยนะทุกคน ด้วยความเร็วมากเลย เราจะทำยังไงดี เมื่อโทรศัพท์เราเสีย
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
มันก็จริงๆเลย
I promise.
ช่วยด้วย
It's not ช่วย It's not help me Help me ช่วย Help me ช่วย Not help me help me ช่วย Beautiful จังเลยอ่ะเออ ไม่ต้องห่วงครับผมตายคนแรกตลอดไม่ต้องห่วงครับทุกคน นี่ไง หืม มันมาแล้วมันมาแล้ว
skill cooldown อยู่
แต่ก็ของดีนะอุ้ย โทรศัพท์ไปอีกแล้วครับทุกคน สู้เพื่อนไปแล้วนะฮะสองคนเพื่อนมีคนก็จะประสบปัญหานะฮะ เราต้องไปช่วยเพื่อนนะฮะทุกคน ไม่ช่วยเพื่อนตุยนะฮะ ไม่ช่วยไม่ได้นะฮะ มันคือการกำหนดที่ ไม่ โอเคฆ่าได้ อือหือจัดสองไปเลยเหรอจัดสามไปเลยเหรอ เวอร์มากแม่ ใครเจอคนอีก อ้าวเราไม่ได้สักคิวเลยสรุปก็คือชุบสองสักคิว โน่นขวามือบน เจอศัตรูสองตัวหรือเปล่า แล้วก็วิ่งแบบหน้าตั้งไปเลยสิฮะทุกคน ฟาร์มก่อนห่วง สม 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 อะไรเนี่ย
Double kill.
ไปด้วยกัน
เราก็จะวิ่งต่อไป วิ่งหาคิวต่อไป วิ่งไปให้ไกลที่สุด กว่าที่ทำได้ วิ่งไปอีก เพื่อไปเปิดอำนาจเรา เพื่อจะเจอของดีๆ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอดีหรือไม่ มาดูกันเรื่อยๆนะครับทุกคน ตอนนี้มีเครื่องตรวจจับมาแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะเจอคนหรือไม่ แต่ผมว่าเปิดตรงนี้โอ้โหของพระทูปพระธรรมเราเลยของดีมากเลยไม่เคยเจอของดีแบบนี้ที่ไหนมาก่อน ไม่ก็พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ตอนนี้มันมีไอ้ดอกตกมาก็จะฟาร์มตลอดเลยนะทุกคน ของดีมาก บอกไว้เลยว่าครั้งนี้ไม่ผิดหวังจริงๆ ดูนี่สิ ไอวอลสิบหกแกนภายในต้นเกม ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง สู้ได้อยู่แล้ว สู้ได้อยู่แล้ว เพื่อนเจอคนที่กับเราตุยใครมาเนี่ย เฮ้ย โอ้โหไม่กด
Thanks.
โคตรลนอ่ะทุกคน
Triple kill. Quadra kill.
อืมตรงนั้นอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เพื่อนไม่มาช่วยอ่ะ คือของดีมากจะบอกนะ บอกไว้เลยว่าของดีมาก ตีจริงไม่ติงนาง เพื่อนยังไม่เยโอ้โห เราจะเพื่อนอะไรเนี่ย มีเหรียญก็พยายามชุบนะตรงนี้ ชุบสิครับทุกคน ชุบ ชุบ
Thanks.
หัวร้อนจริงๆเลยทุกคนเพื่อนไม่ชุบนะฮะ เฮ้ย เบื่อ
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
จบข่าว แค่นี้แหละ
I promise.
อะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ ไอ้วอลไม่ตั้งตั้งเยอะหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะ อืมดูของ ไปไหนวะ โอ้ my god ของหายหมด เอ พี สี่สิบ ก็หายว่ะ ว้ายตายแล้ว เอ้า นี่ไงไม่ถึง เอ้า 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 สรุปก็คือ ไม่ได้ดีดหรอ แบบนี้ก็ได้ อืม เจริญ เอาของไปให้ศัตรูหมด
สี่มึงมาชุบหน่อยดิเบอร์สี่ เบอร์สี่ลงมาดิเฮียเล่นเฮียอะไรของมึงแม่งกูแค่แตกแล้วไอ้เฮีย มึงเล่นเฮียอะไรของมึงเบอร์สี่แม่งไม่ชุบวะ ไอ้เฮียเอ้ยกูยิงดาวแล้วมึงทำเฮียอะไรอยู่วะเบอร์สี่เฮียเอ้ย มึงทำเฮียอะไรวะไอ้เฮียแม่งเอ้ยแตกดิเฮียเอ้ยโง่ โอ้โห โอ้ยเฮียเอ้ย ดูดิโอ้ยดูคนตึงดูไอ้เบอร์สี่เล่นเล่นเล่นมึงดูไอ้เบอร์สี่เล่น สเต็ปมันตึงเล่นมันตึง มันเล่นโหดเพื่อนมันเล่นโหดเบอร์สี่มันเล่นโหดเพื่อน ดูสเต็ปเบอร์สี่เล่นนะฮะ ดูไว้ดูไว้ดูไว้ ทำยาหน่อยหมอครับทำยาหน่อยสเต็ปเบอร์สี่เล่น เอามาสปอยชีวิต
เอ้า
ของอยู่นี่
เบอร์สี่ ไม่ชุบนะ แม่งเบอร์สี่เล่นโคตรตึงเล่นไม่ชุบหนึ่งคิว
ยิงไม่ได้ครับทุกคน ตอนนี้ยา
ไอ้ควายมันก็บินไปดิ ไม่สนเลย แม่ เล่นโง่
คืออะไร จบแล้ว ก็ทุกคนคลิปนี้ได้เวลาสมควรแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะฮะไป